อืมรปภมาอีกหนึ่งคน
สวัสดีค่ะ พบกับฝนนะคะ ตอนเช้านะคะ นี่เลย เหมือนเดิมวันนี้มาส่งนะคะ มาส่งของนะคะ ก็เป็นน้ำยาบ้วนปากนะคะ Bamboo Mouthwash Plus และก็ High Being Colostrum นะคะ นมเพิ่มสูงเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ วันนี้ มากันเต็มกล่องกันเลยทีเดียวนะคะ นี่เลย มากับคุณภาพเต็มกล่องนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเกษตรพอเพียง สวัสดีค่ะคุณบีน สวัสดีค่ะคุณเจน สวัสดีค่ะคุณสมัคร สวัสดีค่ะคุณอ้วนกลางซอย คนจนผู้ยิ่งใหญ่นะคะ สวัสดี สวัสดียามเช้าเด้อค่ะ ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการกันละบ่ ไปเฮ็ดงานก็ยิ้มในเด้อค่ะ <laughs> สำหรับใครที่แบบไปทำงานในรั้วในสวนก็ยิ้มให้ ต้นไม้ใบหญ้าก็ได้นะคะ จะได้อารมณ์ดีนะคะ
เปิดสิบโมงค่ะ สิบโมง ตอนนี้เก้าโมงสี่สิบเจ็ด อีกแป๊บ <laughs> นั่ง
อ่า ตอนนี้ฝนอยู่ที่เอ่อเคอรี่พระรามสี่นะคะ เก่งจังเลย ขอบคุณค่ะ
สิบโมงปุ๊บเข้าได้เลย
คุณฝาแฝดใจดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชลิต วันนี้มาใน มากรุงเทพตั้งแต่วันศุกร์นะคะ ก็จะมาเจออีกเวอร์ชั่นหนึ่งของฝนเลย ขอบพระคุณค่ะ ขยันด้วย ขอบพระคุณค่ะ ว่างๆก็มาเป็นลูกค้าฝนมาอุดหนุนฝนได้นะคะ นี่ สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็ทักทายสอบถามกันได้ หรือว่าอยากดูแลสุขภาพแบบไหนนะคะฝนยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกันเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาบ่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่จะได้ยิ้มรับอรุณยิ้มรับทรัพย์นะคะ ยิ้ม เอ่อ ยังไงเนี่ย เสริมบารมีนะคะ เสริมความออร่าของตัวเองนะคะ รัศมีอ่า เออ เสริมราศี เสริมรัศมี เสริมราศีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณจนผู้ยิ่งใหญ่นะคะ อ๋อ ชื่อเพราะค่ะ <laughs> แซวๆกันดี อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาวันนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เรามาส่งสินค้ากันในรอบเช้านะคะ กับ ที่เคอรี่นะคะ ส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยทีเดียวนะคะ นี่เลย มี ทั้งน้ำยาบ้วนปาก มีทั้งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมากมายนะคะ สำหรับลูกใครที่ป่วยบ่อยนะคะ หรือว่าลูกเบื่ออาหารนะคะ กลัวลูกได้รับสารอาหารที่ไม่ครบถ้วนนะคะ ก็มีตัวช่วยนะคะ ก็คือ High Being Colostrum นะคะ นมเพิ่มสูงเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ช่วยเสริมสร้าง สมองในวัยเด็กและในวัยโตนะคะ ช่วยเสริมคอลลาเจนในตรงข้อกระดูก ป้องกันการเกิดกระดูกเปราะกระดูกพรุนนะคะ ตรงนี้ก็ทักทายกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่กรุงเทพนะคะ มาเรียนรู้งานเพิ่มนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ติดตามฝนมาตลอด ก็จะมีหลายเวอร์ชั่นนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ผู้หญิงคนนี้มีอะไรให้ติดตามอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็มาทักทายกันยามเช้าก็สวัสดีทักทายกันนะคะ ก็ทักทายฝนเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาทางหน้า Facebook หรือว่าทางแชทนะคะ ก็พูดคุยได้นะคะ ไม่ยิงค่ะ ก็ทักทายสอบถามสวัสดีทักทายยามเช้าอะไรก็ได้นะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบเฮ้ยทักทายมาซื้อของหรืออะไรไม่นะคะฝนก็จะดูแลสุขภาพคุณนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันทักทายเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณมากมายสำหรับการทักทายเช้านี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะร่ำรวยร่ำรวยทุกวันนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่ไว้ใจให้เราดูแลด้วยนะคะ บ๊ายบาย